ก็มันเราต้องโฟกัสว่า ดีดตัวด้วยสองเท้า
อ่า
เสมอ อ่าลองดีดตัวด้วยสองเท้าอ่ะทุกครั้งอ่ะต้องดีดตัวด้วยสองเท้าเสมอนะแต่ว่า ทีเนี้ยเราจะโฟกัสว่าให้ให้แบบว่าเวลาดีดตัวขึ้นอ่ะ ให้ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมามากกว่า ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมามากกว่าแน่นอน ลองยกขึ้นมาอย่างเงี้ยยกขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่าข้างเดียว ดีดดีดดีดด้วยขาสองข้างดีดด้วยขาสองข้างแต่ว่ายกยกขาข้างหนึ่งสูงกว่า อ่า อ่าใช่ดีดด้วยขาสองข้างนะดีดด้วยขาสองข้างอย่างนี้นะแต่ว่ายกขาข้างหนึ่งให้สูงกว่าอ่าลองดู ยกขาข้างหนึ่งให้สูงกว่า อ่าอีกข้างหนึ่งนี่อีกข้างหนึ่งสลับขา อ่าอีกเอาใหม่ ดีดด้วยขาสองข้างแต่ว่ายกขาข้างหนึ่งยกขาข้างหนึ่งให้สูงกว่ากัน โฟกัสโฟกัสโฟกัสด้วยการดีด ทำทำดีมาหลายท่ามาตายท่าเดียวเลย
ไม่พี่จอยก็ทำไม่เป็นหรอกท่านี้
อ่ะดีดดีดดีดตัวด้วยขาสองข้างขึ้นมาสูงดิอ่ะ สูง
สูง
สูง อ่ะ ทีนี้ลองโฟกัสว่า ให้ขาข้างหนึ่งยกสูงกว่า
ไม่ได้วะ
แต่ว่าเราต้อง ลงไปแล้วดีดดีดขา
พี่จอยก็ทำไม่ได้หรอก จริง
อ้าว ให้พี่บอยทำให้ดูเลยอ้าวพี่บอยอ่าดูพี่บอยมิ้นมิ้นดูพี่บอยก่อน
หนึ่งสองสาม เราจะดีดตัวด้วยขาสองข้างเสมอแต่ว่าในแต่ละจังหวะ จะดีดขาแต่ละข้างขึ้นมาสูง กว่ากัน เนี่ยแต่สังเกตว่าเราจะลงพื้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดขาพร้อมกันแต่แค่ว่ามีการยกขาข้างหนึ่งให้สูงกว่ากันแค่นั้นเอง เนี่ยแต่สังเกตว่าเราจะลงพื้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดขาพร้อมกันแต่แค่ว่ามีการยกขาข้างหนึ่งให้สูงกว่ากันแค่นั้นเอง มันจะเป็นจังหวะที่ขาข้างนึงอ่ะต้องเร็วลงไป เพื่อดีด เพื่อลงไปแตะพื้นพร้อมกันสองข้าง
เข้ากัน
อ่า จังหวะลงกับดีดอ่ะ สองขาแต่ว่าจังหวะที่ลอยขึ้นมาบนบนอากาศอ่ะ คุณต้องยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาสูง
แล้วก็ลงให้เร็ว
กว่ากัน ใช่แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติไง
ใจละ
แขนก็ตรงเหมือนวิ่งเหมือนวิ่งอย่างเงี้ย
ก็เหมือนวิ่งลง
เนี่ยเหมือนเหมือนเราทำอย่างนี้แหละ แต่ว่าเราสปริงตัวขึ้นมา เหมือนเราทำอย่างเงี้ย แค่เราเราจังหวะที่ลงพื้นเนี่ยกลายเป็นดีดตัวขึ้นมา ถ้าเราลองช้าๆคือว่าเท้าสองข้างอย่างเงี้ยแล้วก็ สลับแขนมาปุ๊บ ไม่ไม่เอาไม่ดีดขาขึ้นมาสองข้างอย่างนี้ มันเป็นขาข้างเดียวที่อยู่นี่
ยกยกข้างเดียวก็ลง